สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยกาชาดนะครับ ฮานอยกาชาดของวันที่หกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะฮานอยกาชาดก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับมีให้ชมทุกวัน ทุกวันนะครับเวลาสี่โมงเย็นนะของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอท่านผู้ชมอย่าลืมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะ ทุกทุกทุกคลิปเลยฝากติดตามด้วยนะครับ ติดตามกดแชร์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากจดเอานะครับวันที่หกนะครับผมเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะ ฮานอยกาชาดเด่น ห้ากับหกนะครับ ห้ากับหกนะ รูดวิ่งนะครับ ส่วนชุดวินห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับ ส่วนชุดเจาะก็มีห้าเก้า ห้าเก้าเก้าห้าห้าสี่ศูนย์ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าครับ หกเก้าเก้าหกหกศูนย์ศูนย์หก หกหนึ่งหนึ่งหกครับ เป็นชอบกระนำในท้ายนะส่วนสีขาวคือตัว รองนะครับห้าสองห้าสามหกสองหกสามนะครับ ไปกลับด้วยนะครับส่วนชอบไปจัดครับอ่ะจดอับไปแคปหน้าจอไว้นะครับแคปหน้าจอไว้ ครับ จดนะครับเดี๋ยวให้เวลานะ จบไปนะครับจบไปนะ ตามนี้นะครับอ่าครับขอบคุณมากๆนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็โชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ